ธกสพังงามอบถุงยางชีพแก่ราษฎรที่ประสบภัยน้ำท่วมในตำบลถ้ำน้ำผุดตามโครงการธกสเพื่อสังคม เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่บริเวณหน้าที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลถ้ำน้ำผุด อำเภอเมืองจังหวัดพังงา นายสุชาติขาวเกื้อ ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานธกสจังหวัดพังงา ร่วมกับนายพันสิทธิ์ช่วยพิชัย ผู้จัดการธกสสาขาพังงา มอบถุงยางชีพพร้อมด้วยน้ำดื่มให้แก่ราษฎรที่ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ตำบลถ้ำน้ำผุดโดยมีนายด้นพัฒนพิชัย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลถ้ำน้ำผุด พร้อมด้วยผู้ประสบภัยจำนวนหนึ่งเป็นตัวแทนรับมอบ นายสุชาติขาวเกื้อ ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานธกสจังหวัดพังงากล่าวว่า จากเหตุการณ์เกิดฝนตกหนักตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ถึงวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในหลายพื้นที่ของจังหวัดพังงา เป็นเหตุให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก เข้าท่วมพื้นที่เป็นบริเวณกว้าง มีราษฎรได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมาก สำนักงานธกสจังหวัดพังงาจึงจัดโครงการธกสเพื่อสังคม โดยการนำถุงยางชีพพร้อมด้วยน้ำดื่มไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบภัยในทุกพื้นที่ เพื่อเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้น นอกจากนี้ลูกค้าของธกสที่ประสบภัยยังสามารถเข้าโครงการพักชำระหนี้และขอกู้เงินเพื่อซ่อมแซมที่อยู่อาศัย หรือปรับปรุงพื้นที่ทางการเกษตรที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้อีกด้วย ทางด้านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลถ้ำน้ำผุดเปิดเผยว่าราษฎรในตำบลถ้ำน้ำผุดได้รับผลกระทบ สองร้อยห้าสิบ ครัวเรือน จำนวนประมาณ ห้าร้อย คน ปัจจุบันสถานการณ์ได้กลับเข้าสู่ปกติแล้ว ทางองค์การบริหารส่วนตำบลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ให้การช่วยเหลือ และสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้นแก่ทรัพย์สิน ถนน สะพาน เส้นทางคมนาคม เพื่อให้การฟื้นฟูต่อไป